พี่น้อง ปลาสวายใหญ่ครับ อันนี้ของพ่อผู้ใหญ่สำต้มละเต็มเข่งแล้วพี่น้อง <laughs> คนอีก
ย่างคักเด้อเนี่ยพี่น้อง
อุ้ย
คันจะใส่ก็ไปเก็บมา
ไข่ของแม่มาไหม
อุ้ย
มาเหาะทางนี้
ลงหลายเลยครับหอมห่วยๆนะครับผม
โปกนาแล้วก็โยกโยเลยเด้สุกแล้วได้พี่น้องเห็นนะ มกปลาสวายมกเครื่องในมันออกมาก่อน เบิบเบิบนี่
ของแก้มมาดิครับพ่อ
นี่เด้มองมันแสบๆนี่
อืม
สวัสดีค่ะ ที่ตากปลาอั่น พ่อน้อยปลาซิวแก้วบ่
ปลาซิวแก้วตัวใหญ่
อัน พ่อผู้ใหญ่อำเภอใหม่เอามาต้อนแหมลูก
โอ้ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่เพิ่นนี่ไอ้เอ้ย
พ่อตำเอามาฝาก แม่ก็สิตากแห้ง
อืม มันใสเนาะครับเนาะ
แม่นหั้นนะ
คือจั่งบ่มีขี้บ่มีหยังในท้องเนาะ
มันเถอะเดะ หมกกินแล้วบัดทีนี้ก็เลยสิตากไว้ เป็นปลาแห้ง
โอ้
กับปลาสวายพู้นน่ะเพิ่นเอามาให้กะละมังใหญ่เราอยู่ไสเฒ่า
กำลังหาอยู่
ป๊าดพี่น้องครับผม
พี่น้อง ปลาสวายใหญ่ครับ อันนี้ของพ่อผู้ใหญ่สำบ้านท่าสี อำเภอไม้ครับ เพิ่นได้มาฝากมาตอนมาเกี่ยวเข้าเมื่อวานนี่ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อผู้ใหญ่บ้านพ่อสำเว้ย ถึงแม่ผู้ใหญ่บ้านละสุขุนสุคนละครับ เพิ่นอยู่บ้านท่าสีครับอยู่ติดกับเขื่อนเลยเด้ ปักใหญ่เลยได้มา2ตัวครับพี่น้อง แต่เมื่อวานนี่ก็ฟ้าวเกี่ยวเข้าเนี่ย
บ่ทันได้เฮ็ด
เลยไม่ได้ถ่ายทำตอนเพิ่นเอาเฮือ เพิ่งได้มาเอ็ดมื้อนี้เด้ครับเมื่อวานนี่มีท่านได้เอ็ดครับเนี่ยเอาเข้ามาเข้าล้านครับพี่น้องเฮือมา2ตัวตัวนึงก็เลยเฮือน น้องฟางเจ้าของรถเกี่ยวเพิ่นน่ะไปปันพี่ปันน้องทางพุ้นนี่กับพ่อน้อยก็ละแบ่งปันพี่น้องทางนี้ครับ ใหญ่พี่ใหญ่น้องกินก็เราไปฝากผู้ใหญ่มุ่นนำอยู่นะครับ พุ้นละบ้านจำทองเพราะว่ายามเพิ่นติดต่อราชการนำเดียวเอ็ดนั่นเอ็ดนี่เพิ่นก็สื่อสารหาเดียวตลอดครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเราลงเอ็ดโคกันบัง สะอาดกันเด้อพี่น้องเอ้ย แช่ถังน้ำแข็งไว้กันแต่เมื่อวานนี่แหละครับ พอสำเพิ่นได้มาเฮ็ดช่วงเทงครับก็ถึงรถเกี่ยวเข้าเกินก็ได้เครื่องฮื้อ ก็เลยเอามาแช่ถังไว้ครับพี่น้องล้างทำความสะอาดดีๆก่อนโอ้แต่หางนี่ก็พอแห้งกินแต่หางก็อิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> ผู้นึง
ตอนนี้พ่อน้อยกำลังสิเอาอันเส้นข้าวออกครับพี่น้องครับผม
เห็นแต่เพิ่นน้องอ้อเดิน คลิป YouTube เพิ่นครับพี่น้องพ่อน้อยก็ละลองเบิ่งนี่ละ
เส้นข้าวมันอยู่ตรงนี้ครับตรงข้างตัวนี่ครับ
อยู่มองเลยเนาะบาดนี้
ตั้งแต่หัวมาหอดหางนี่ครับ นี่ครับต้องตัดหางมันออกนำพร้อมครับ ยามเราดึงมัน
หามีท่านเห็นอยู่เด้พี่น้องคือหาเบิ่งก่อนเด้อ ว่ามันอยู่มองเลย มองนี้บ่นี่
นี่เจอเส้นเมาแล้วครับ
เพิ่งค้นเห็นพี่น้องเอ้ยเบิ่งดึงเบิ่งกันเด้อมันออกบ่ คือมันละหาด คือเป็นตาหาดแท้ยาย
เขาเจ้าสิแบบตึ๊ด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 
สะเลาสะเลากันบ่ก่อยๆกันวะ โยแล้วโยแล้ว
เนาะ มันติดค่อยได้ยังว่ามันติดอยู่หม้องพี่ นั่นเด้
เฮ้ยมาแล้วครับ
โอ้มาแล้วมาแล้วนี่เนาะพี่น้องพี่น้อง
เอ้ย
โอ้
อย่าขาดอย่าขาดด้วยครับ
ค่อยๆดึงเด้อ
อันนี้บ่เซ็นข่าว
แม่นเจ้าก็แบบนี้นี่
ค่ะ
<laughs> อย่าซ้อกันห้วาทีนี้น่ะ
โอ พูดอ่ะพี่น้องเอ้ย
โตอย่าซ้อกัน
ข้าวเดียวเบิดบาทนี่
เออ
นั่นน่ะโอ้โห
ฮั่น
ได้แล้วพี่น้องสำเร็จแล้วนะ
รู้จักบ่วะทีนี้
โอ้ยค้นหากับยายปางใช้เวลาอยู่5 นาทีรถสำเราได้
แต่ว่า5 นาทีน่ะนะ <laughs> หลายกว่าหัน
บอกไว้นี่ซะก่อนเนาะเห็นแล้วพี่น้องแต่กำลังโยกอยู่มันคือแน่นแท้ตัวนี้
ต้องแบบ
เอารีดมากันนะลูก
ขาด
ย่ามันหาดพี่น้องเลย ก็เลยค่อยๆไกวซะก่อนตีเนี่ยละ
ฮึบ
โอ้ดึงแห้งก็ไม่ได้ที่พี่น้องย่ามันหาดก่อน มาแล้วพี่น้อง
เอ
มาแล้วโอ้
้ ย
ว่ามันดึงเบ็ดไปเอ็นเอารถ
<laughs>
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เส้นข่าวครับ
ดึงเป็นว่าเย็นไปอ้ยู่
โอ ประสบการณ์ครั้งแรกพี่น้อง
พอลองดมเหมือนกันนะครับ
มันก็ เป็นธรรมดาอยู่เด้ลูก
อืม
มันก็เป็นกลิ่นป่าธรรมดา
ครับ
แต่ว่ามันอันอะไรมี น้ำข้าวมันอยู่ภายในโกนเส้นมันประมาณนี้
อืม
เพราะว่ามันกับเส้นมีใหญ่ไปเลยพี่น้อง สองเส้นอักงามเลย เอาเรียบแล้วเรียบร้อยได้ครับพี่น้องเห็นไหม เส้นข้าวปลาสวาย บาดนี้ตัวนี้
ทีมพี่น้อง <laughs> ลักษณะเนื้อมันก็คล้ายๆกับปลา นั่นคือจั่งเราเฮ็ดกินอยู่เดะครับพ่อครับ
คล้ายๆปลากดขังบ่ลูก
แม่นครับพ่อ
เราฝานเป็นโมงเป็นโมงแล้วก็ละแบ่งปันพี่น้องครับพี่น้อง
พ่อน้อยก็คือจะแบ่งพี่น้องครับผมแล้วก็ คิดว่าจะเอาหัวมาต้มส้มเนาะครับ
ว่าสหันล่ะลูก พี่น้องว่าละต้มโหมัน <laughs> ลองมึงกันน่าจะมีเคยยักเธอต้มโหปลาสวายนี่ โอ้ใส่สะกระเบือแล้วยังไงได้
อืมเบิ่งเลยครับ
งามบ่พี่น้อง
ส่ำใดส่ำหนึ่งคันคนบ่เคยเฮ็ดนี่เฮ็ดบ่เป็นเลยเด้เนาะครับพ่อครับ
โอ้ยยากเติบเด้มันตัวใหญ่
ปลาใหญ่ๆแบบนี้เนาะ <laughs> แต่ว่าระดับพ่อน้อยครับผม
ว่ามันโคหมูตัวนึงรถพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> สมูกีตัวนึง
ป๊าดได้หลายคักอีหลีเนาะครับพ่อครับ
ท่มละเต็มเขียงนะพี่น้อง <laughs> พุ่นอีก โอ้ย ป่า ตัวนี้น่าจะเป็นตัว6 โล ใหญ่เติบผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าตัวนึง6 โลตัวนึง5 โล เพิ่นซื้อมาฝากโอ้
เอาเศษตองแหวกลงมานะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อผู้ใหญ่บ้านเด้
ใส่ถุงปุ๋ยแหวกมาให้ไหม
โอ้เรียบร้อยแล้วบ่ครับพ่อครับ
พี่น้องเต็มเข่งอ่ะเนี่ยเหลือเข่งอีกพุ่นนะ โอ้นี่แหละครับโคแล้วล่ะ
จักพูดนี่ครับพ่อครับ
ว่าละปันพี่น้อง7-8พูดบ่อยู่นี่
แต่พูด
อืม
ยายลูกหลานเลาะนี่แน่กลับไปเฮอพี่น้องในบ้านแน่ สุมไอสุมน้องล่ะพี่น้อง
เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังครับพ่อครับ
มากินหน่อยนะ
แต่ว่า เมนูหรือว่าละต้มโหมันนี่ละ
ต้มข้าวหมก
นี่พี่น้องต้มส้มโหปลาสวายเบิ่งกันนะสันดอกเกิดมาก็มีเคยต้มกินเบิ่งจากเธอครับแต่เก้าก็มีแต่มกแต่เปลือเสื้อเบอร์ตองแล้วก็ไปนึ่งซึ่งแม่ครับพี่น้องก็แซ่บท่าได้ แต่ว่า บัดนี้คือจะต้มลองเบิ่งครับพี่น้องเอา คนละบัดนี้ถ้าเบิ่งบัดต้มผลได้พี่น้องไอ้บัดนี้
นี่ครับเคยเห็นแต่เขาเจ้าปั่นพูดงัวครับผม อันนี้มาปั่นพูดปลาครับ
ได้จะพูดแล้วลูก1 2 3 4 5 6 7 8
เออพอ
ตัวนี้มาสลับ
ตัวใดมันตอนใหญ่เฮาก็เอาตอนหน่อยใส่
นี่ ผู้กำกับครับผม
<laughs> นั่น
ตัวนี้มาสลับตัวนี้
ของเฮาเด้คั่นก็มาหมกเฮาน่ะ
เอาตอนนั้นบ่ได้แบ่งบ่ครับพ่อ
โอ้ อันนี้มันกระเทินเอาไว้มกเสียเนาะ
เอาใส่หมก
เศษ <laughs> เจ้าภาพ
เจ้าภาพ 3 4 6 7 8เอาพี่น้อง
มาเอามา
เลยยายปางไปเสื้อถุงใหญ่พี่น้องก่อนบ่านี่
นี่ครับ
สวัสดีตอนเช้ามือใหม่ครับพี่น้อง <laughs> ว่าละมกว่านนี่ไม่ได้มกครับนี่นะ ปลาสวายครับที่เอ็ดไว้นี่ละ เมื่อวานผลยะหั่นยะนี่เอาไปเอามาเลยไม่ได้เอ็ดครับพี่น้องตั้งละต้มโหมันพร้อมได้ครับนี่แสดงออกจากถุงยังออกมาจากตู้เย็นบางยาน เอาไว้นี้สักก่อนจะตำตัวนี้ก่อนเถอะ ตำเครื่องปรุงก่อน เอาสีจิบจับจังหน่อยกันนะ เอาสำนี่ละ อันนี้ก็มีโหซีเคอร์ตะไคร้ครับใบมะกรูดแล้วก็โหหอมครับ โหผักโบโหผักหอมเฮานี่ละตำลงน้ำเดียวนี่ละ ขาดโหกระเทียมอยู่ได้หน่อยนึงลูกเดี๋ยวพ่อไปเอาแป๊บนึง นี่ต้องแกะมันละกาบก็ได้เอาหอมเฮาเดียวแล้ว กระเทียมครับพี่น้อง ปลาอยู่บ่ใหญ่ปลา
เออตำโลดนะตำหมุนแล้วมันก็ได้
เอาสักใจปางว่าเสื่อมหมดเลยมันละมีเนืดผดบ่สัน
มันละเป็นเผลอ
คุยบัดเลยติดคำเข้าบนนั้นนะรุ่นนี้
มันก็แซ่บตัวบัดทีนี้
เอาแซ่บก็แซ่บ <laughs> ตำข้าวเบือเสื้อน้ำครับเข้ามาข้าวสารเท่านี้ละ พอเราบอกยายปางยายปางว่าพอละสันเอาสำนี้ละพี่น้อง โอ้ เครื่องปรุงก็ได้มกนึงพี่น้องเอ้ย เลยได้ยายปาง มาปรุงเอาเด้อบัดนี้ละเสื้อพอเลยเนี่ย แต่ประเภทมกนี่ต้องมอบให้ยายปาง พ่อน้อยกับแผนกตำเครื่องเฮ้ยซื้อดอกครับพี่น้อง ฝีมือต้องยายปางบัด
สวัสดีค่ะ สวัสดีเที่ยที่สองอ่ะเด้อพี่น้อง ช่วงนี้พ่อน้อยจักอีหยังดอก ต้องค้างคืนเฮ็ดอีหยังนะ
<laughs> มื้อวานผิดแผนไปจักหน่อยครับผม
เฮ็ดแผนพี่น้อง
ว่าสิเฮ็ดตอนแลง
หาหยังบ่ได้จักแนว
<laughs>
ใส่ผงนัวก่อนพี่น้อง อันนี้สิใส่รสดีจักหน่อย ตัดข้าวตัดนั่น
เกลือเราก็ใกล้หมดแล้วเดะครับเนี่ยครับ
มันเด้ลูก
อ๋อ
ถังเกลือเฮาใหญ่ เดี๋ยวแม่มันสิอันตักใส่ดอก
นี่ครับ ปลาแดกนี่บ่มีหมดครับเพราะว่าเป็นผู้ขายครับผม
ปลาแดกนี่ สต๊อกเรื่อยๆเลยปลาแดก
ปลาแดกพ่อน้อยนี่หอมคักขนาดเดะครับ แล้วก็บ่มีคาวครับผม
นัวพร้อมเดะหั้นนะ น้ำนี่เหนียวติ่งเลย
คันปลาแดกบ่เป็นนี่มันมีความคาวเดะครับ
แม่นเปิดออกนี่ตึง
พี่น้องครับแต่ว่านี่ปลาแดกพ่อน้อยรับประกันเลยครับผม
เลย
เนี่ย
ใส่สองจองครึ่ง เพราะว่าเราบ่ทันได้ใส่น้ำปลา อันนี้บักเขือเทศเด้อพี่น้อง
ขาดบ่ได้เด้อครับความส้มความนัวครับนี่
แหน่พ่อน้อยแม่นมาใส่แล้วคันว่าบักเขือเทศ
<laughs> สูตร
เนี่ยให้มันจางได้ใหญ่แต่ก็ห้ามเค็ม
ฮ้วย
ห้ามเค็มห้ามจาง
มันห้ามบ่ได้เดะพ่อ
<laughs> ต้องพอดีว่าติครับ
สเป๊ะ
มันแม่นสามหมกแล้วเฒ่าเอ้ยนี่
เออสี่ห้าหมกเอ็ดไปรถใหญ่เครื่องปรุงก็ได้หมกนึง
อืม
อันนี้หมกตรงส่วนหนังท้องบ่นี่ครับ
แม่นลูก
โอ
อย่างคักเดะนี่พี่น้อง
้ย
มีแต่ ตอนหนังท้อง
ผักชีกับผัก
กับตอนน้อยนึงบ่
ชีลาวพี่น้องกับผักบัว
ตัวตอนมันตก
ใส่คนใส่กันก่อน
ผักหอม เอ๊ย ผักอีตู่เราบ่ใส่เนาะครับเนี่ยครับ
บ่ มื้อนี้แม่บ่ใส่
อืม
มันคงมีทันบ่ยายมันมีเสื้อ
คนเขา โอ้ยเยอะแยะเฒ่า ผักอี
หรือว่าอยากเอาสูตรนี้ครับ
ตู่เราแม่นผักอีตู่เราเพิ่นอยากใส่ซั้นบ่
โอ้ นี่ละ
คันอยากใส่ก็ไปเก็บมา
ตัดไป มันมีทันเสื้อดอกไว้มันงามๆก่อน
แน่ มันงามแล้ว จักหน่อยก็บ่อึดกินดอกพี่น้อง คงสิแซ่บอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ตอนแรกว่าสิต้มอย่างเดียวครับ แต่ว่า ตัวตำนี่คืออยากให้ลองหมกแบบสูตรแม่ปางเบิ่งครับว่า
มันสิเป็นจั่งใดบัดนี้
รสชาติเนื้อเนี่ยมันจะถึงพวกปลากดคังบ่ หรือว่าจะถึงปลาคาวบ่ครับผม แต่ว่าคิดว่าก็อาจจะสูสีกันครับ
คือสิบ่แซ่บอยู่บ่ลูก
นี่ต้องลองเบิ่งครับผม
แม่นลองซุสูตรนั่นล่ะพี่น้อง
แม่นครับ แต่ว่าคันพูดถึงว่าหมกแซ่บนี่ปลาค่าวปลากดคังปลาป้อมครับผมโอ้ยแม่ปางหมกนี่ บ่มีผิดหวังครับ
พ่อน้อยเอาแนวมาเสิร์ฟได้หมกหนึ่งแล้ว หน่อยหมกพิเศษเด่น
เอาเลยยาย หมกตับมันบ่
หมกตับหมก
ตับปลาสวาย ตับหมูเนาะ
จักแล้วเราก็บ่รู้แหล้ว เจ้าคือบ่ซอยจุคัน
ซอยจุตับปลาสวาย
ซอยจุตับปลาสวาย
โอ้ยมีกาเลยยาย
<laughs> สิได้พอคำอยู่บ่เฒ่า
ได้มีได้เครื่องคำก็มีได้แต่ว่าตะพอคำ
ว่า
เป็นแต่ครับ ได้หลายหมกอยู่เด้อครับพี่น้องครับผม
พ่อน้อยว่าสามเบิ่งแหน่มันบ่แม่นสามเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งครับผม
ไป
ได้เกือบ10หมกพู้นบ่นี่ครับ
ปาดโถ
เพราะว่ามันตอนอันนั้นแม่ลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตอนใหญ่
ใบตองน้อยพร้อม
เจ็ดแปดแปดหมกครับ
ฝานตอนใหญ่ให้ยายปางงกงามๆกันนะสนุก
เหรออีหลาซื้อมาไอ้ตั้มซื้อมาเหรอ
ไปฟาดเอาก้านกล้วยลงยาแล้วยางกล้วยน้อยเสื้อน้อยตาพี่น้องเอ้ย
แม่นครับว่าจิครับพ่อ
มันแงนขึ้นแล้วปั๊บโหลดหัว วันนี้มันเป็นสีฟางๆอยู่เลยยายปางยอดยาเหอะ ฝาปิดเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8หมกพี่น้องเลย ฮะหมกปลาสวายเฮ็ดหมกน้อยๆแต่ว่า เอา30 นาทีน่าจะสุกครับพี่น้อง
ได้กินไว้อยู่ดอก
สิต้มหัวปลาเด้ครับบัดนี้
ว่าเราเอาคูเอาหมดก่อนครับ โอ้ไข่น้อยมันหลาย ตัวนี้เด้ลูก
โอ้
ไข่มันลงบ่ ทั้งไข่ทั้งแม่มัน
โอ้หลายครับ
เอาอีกข้างในก่อนย่านมีพอ โอ้ยมาออกทางนี้
โอ้ ลงหลายเลยครับ
ว่าอยู่ <laughs> ได้หลายแล้วล่ะนี่ก็ได้ อืด โอ้ เดี๋ยวมาใส่ออกพี่น้อง ต้มอยู่ตอนนอนลูกจำนี่
ครับพ่อ
เดี๋ยวเราไปเก็บเบอร์ไม้ออกครับเบอร์มะนาวแล้วครับพี่น้องหอม
เอาเพิ่มอีกก้อนครับผม
ไปเลอะเบอร์ไม้ออกแล้วมีเป็นตะพอครับพี่น้องเอาอีกจังห่างกันนะ
โอ้ไข่ลงไข่ก็ลงหลายครับ โอ้โห
มาว่า สามห่างแล้วมันต้องพอเนาะ
นี่
พูดอ่ะ มีแต่แก่นหมด
โอ้โห
ถึงหมดถึงไข่ มาต้มใส่เตาแก๊สนี่แหละพี่น้องเอ้ย ต้มหัวปลาสวายเสื้อกับมดส้มมดแดงครับพี่น้องมานี่
เอาหมดแดงใส่ก่อนเลยครับ
เพราะว่า มันส่งไปแต่ง่ายกว่าเลยลดย้อนลัดตัดตอนเลยแล้วพี่น้องเอาแบบง่ายๆเลยนะเนาะ เดี๋ยวถ้ามันฟดสักก่อนครับหาฝามาปิดไว้ก่อนบัด หม้อฟดได้ที่แล้วพี่น้องบาน ถ้าได้เสื้อชูรสเสื้อเกลืออยู่ครับพี่น้อง นี่ เติมไปเลยซ้อนหนึ่ง
นี่ครับ
เดี๋ยวคือหวานแน่โอ้ลืมเกลือละ พลาดไม่ได้แต่เรามีขั้นเสื้อหลายเพราะว่าแก้วมันก็จะมีรสอันเค็มไว้อยู่แล้วครับพี่น้อง รสเค็มรสเสียบไว้อยู่แล้ว เสิร์ฟลงไปเลยล่ะพี่น้อง นี่บางกระปุกก็จะมีแข้งมีขามีต้อนมีโหนำอยู่ได้ครับพี่น้อง
โอ้
เสิร์ฟจากเครื่องนึงไว้จำจากเครื่องนึงครับ แจ่วแมงดาครับพี่น้องเสิร์ฟต้มปลาสวายครับมัน ต้มหูปลา นี่เครื่องปรุงครับ
มีมะเขือเทศน้ำปลอมครับผม
เบอร์มะกรูดแล้วก็โฮชิเคอร์ครับ มะเขือคือ เสิร์ฟลงไปนี่แหละครับพี่น้อง นะบาดเราหูปลามาลงนะบาด
หมู
นี่เด้พี่น้องที่ละต้มตอนเช้านี้ละถึงนึ่งถึงต้มมานี่ครับ มกหนึ่ง
ที่ว่าได้จับเอาบ่ครับพ่อครับ
คืออยู่ลูกเบิ่งแล้วมีคือแล้ว เดี๋ยวทับพีมันละจองมันละฮักตัว เราลงหม้อแล้วครับพี่น้องหลมบ่หลมพอดี
หลุมเบะโอ้เอามึงนี้ว่าตึกเอา
ตอนนั้นจัก10 กว่านาทีเราจึงมาพลิกก็ได้ลูก
ครับพ่อครับ
ปิดฝาหม้อไว้กัน
ปิดฟ้าหม้อก็สิบ่ได้เด้อครับมันสิบูมครับพ่อ
แม่นบ่ลูกโอ้ทิ้งไว้ไปเนาะสำนี้นะเนาะ
ครับพ่อให้มันโอบๆจักหน่อย
พอได้ความร้อนมันดันขึ้นมาเซอ
ครับ
โอ้โห โสดหม้อโหปลา
เรียกว่าเฮาสิเอียงครับพ่อ
เดี๋ยวเขามันอันนี้ก็ลูก
ครับพ่อครับ
ถ้ามันสุกไปอัน ไก่เครื่องไปสักก่อนมันค่อยมาพลิก สุกแล้วได้พี่น้องเห็นนะ เปิดเบิ่งเธอนึงแล้วล่ะครับสุกแล้ว ขั้นตอนสุกแล้วสุกแล้วครับป่า
หอมห่วยๆครับผม
เดือต้มปลาพอดี น้ำก็กำลังแห้งพอดี สุกแล้วล่ะครับพี่น้องนี่ก็ได้
โอ้ย หอมห่วยๆแต่ครับผม
ใบกะเพราครับพี่น้อง โปกงาแล้วก็ยกหม้อเลยเดี๋ยวปิดแก๊สก่อน
ใส่บอกว่าใส่ใบกะเพราแล้วก็ให้ปรุงเลยครับ กะเพรายังมันถึงน้ำมันเลยครับ
เดี๋ยวพลิกลงแป๊บเดียวลูกนี่เด้ สามีก็หอมแล้ว
ป้า หัวใหญ่ครับ โอ้ต้องตักหัวออกก่อนนะครับนี่จังสิเทได้ครับ
เทไม่ได้ดอกพี่น้องรุ่นนี้
อู้ องศาเป๊ะนี่
โอ้ย
โอ้ย
เด้อพี่น้องเอ้ยมากินต้มโหปลาสวายเด้อครับ เสือมดส้ม หอมห้วยห้วยหอมมดส้ม เอาขยายไว้ละมันนี้ละเครื่องเทศเครื่องหอมมัน
ไปตำกินข้าวเจ้าบ่ลูก
ปลา ทำไมใช่ปาดหัวปลาเนี่ยเถอะ
มาได้อครับพี่น้องบ้านนี้
ใช่กับว่าคือว่าสิใหญ่ปานนี
มากิน้ มกปลาสวายเอามกเครื่องในมันออกมาก่อนกัน
บู
ตับมันเอาวะ
จือใดค่ะ
ไส้มันมีได้เอาดอกครับไส้ปลาสวายมันมีกลิ่นก็เลยไม่เอาครับ
เจ้าก็เอาตอนอันนั้นมาให้ข้อยจ้ำนำแหน่หมกหนึ่ง
มันเป็นกลิ่นแหน่กินไปเลยเอาเราอยู่ใหญ่เจอเย็นๆเรานี่เด้จัดเถอะ
นั่นน่ะมันเป็นจั่งใดคันใส่ข้าวเบื่อมีแต่ย้านมันหลาย
แกะใส่กันเลย ผู้ใดหมกปลาบ่ใส่ข้าวเบื่อนี่ หายกันกับไส้หลวด <laughs>
คนเด้อพี่น้องเอ้ย
มันแข็งแหง
เทลงหั่นละเฒ่าเออนั่นแล้วอืม
เอา เทลงเดียวนี้เนาะ
อันนี้หมกหยังครับ
แมะทางค้างนี่ บึบบึบนี่
เหนียวตุยๆครับผม
โอ้ทำเขาหูดใบตองเลย
มันกัน น้ำมันมันเหลืองไม่ดีเนาะ ก็เฮ็ดมาจังสี เจ้าบ่จักเนื้อเรื่องของมันได้ <laughs> มาครับพี่น้อง
เมยเด้
นี่ ถ้าชิมเบื้องต้นเนื้อมันก่อน
พี่เนียดมากินข้าวเด้อ
มกปลาสวายพี่น้อง
มาเบิ่งหัวปลาแน่เปียงเนี่ย
แซ่บ
พอเอาจานพอ
ได้การอยู่ เอามองเลยมันละ ทางนั้นพี่น้องเรามีเห็นน้ำเอามองนี่แล้วนี่เด้
พวงแก้มมาดีครับพ่อ
นี่เด้มองมันแสบๆนี่
อืม ต้มใส่กับแจ่วแมงดานี่ครับไฟ
ไขมัน จ้ะ
นี่
นั่นละพอ อืม คือสิแซ่บเนาะ
เฮ็ดเท่านั้นแหละครับไส้
เดี๋ยวเราสดเบิ่งซะก่อนลูก
สมกับสมมดแดงไหมครับ โอ้ย
หอมใบกะเพรา
คุยเข้าไป ใครสนใจแจ่วแมงดาพิมพ์เข้ามาสนใจ
เอา
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ขายของเฉย
สวัสดีค่ะโหยทั้งกินทั้งท้องห้อง
คนก็คือตอมดี มันแนวแซ่บมันมาตอมนำวะ
แม่เอาบักกอกมาใส่หยัง
ตับมันพี่น้องนี่
เจียวแมงดา
อุ้ยมันก็บ่เข้ากันแล้วเนาะ
บ่เข้าจั่งใดพอเราเคยเฮ็ดอยู่
จ้ะ ขมบ่พอ
กินมันจะติ้งนิ่งจังน้อยตับมัน
นี่ครับพ่อครับ <laughs> บอกตามความจริงเลยนะครับ
มันมีค่อยหอมพี่น้องมีคือตับปลาคอปลานี้
บ่คือเนื้อมันบ่
แล้วเนื้อล่ะครับ พ่อครับ
เนื้อมันโอเคอยู่แต่ว่าตับมันกินเอาเลยล่ะ พี่น้องพอเราเคยได้กินก็อรสัมผัสกินของมัน
ไกลๆนี่แหมทางนี้มันสูง
ว่าเอาเออเอา
หีบกินหีบกินโอ้ย
พ่อน้อยเลามักไปสูง
หนึ่งวันพันเหตุการณ์
ตับมันมีแซบดอกพี่น้องไอ้บ่ตรงๆเลยตับปลาสวายนี่ แต่ว่าเนื้อมันได้การอยู่
กินหนอกเนี่ยนะครับ
อันนี้มันแซ่บโลดเคี่ยวๆออกไปทางพู้น
นี่ต้มโหมันพี่น้องเลย
แม่ว่าเอาหมกสำรองไว้
หือ
หากินบ่อิ่มแล่นไปเอาเด้อ
เออบ่ยาก
อืม อ๋อกองก็ได้ หิว
บ่อยากซอยจุ
ถ้ากินข้าวก็ไข่ต้มเด้อจ้ะ ถ้าบ่กินปลาสวาย
อืม
อืมปั๊มหมองแซ่บ
เบิดแล้ว
พอมองนี้นะครับ
หืม
อืมนั่นน่ะมองอะไรลูกนั่งหนัง
ยามสดก็ใส่ใบกะเพราเข้าไปนำ
อืม
ยามหนาวมามือก็จะเป็นเอาเลยเนาะ
มืดแตกบ่ครับ
ไปเตะน้ำเตะขี้ตมแน่เลย หมองเขาเดียว ลมหนาวเลยได้พี่น้องเลย เป็นเอาเลยลูกต้มมัน
ต้มมันแซ่บเลยครับพ่อครับแต่ว่าหมกมันกินคือยังพอไหวดีครับ
หมกตับน่ะบ่
เนื้อมันน่ะหอมอยู่แต่ว่าตับมันลองมั้งแล้วบ่ลูก
หรือเนื้อ
ลองมันจะคำเด้อ
ลองแล้ว
จ้ำลงกินจ้ำลงกินก็ข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าก็ได้คือกันครับ
เนี่ยเอาว่าข้าวเหนียวสิจกให้ จกมาจักหน่อยได้มั้ย
ถ้าคิดแล้วมันก็อาจจะเป็นกลิ่นของมันเนาะ กลิ่นของปลาสวาย
แม่น
เพราะว่าเส้นอันนั้นกับอ้อเลยมาแม่อินมากินข้าว
เอกลักษณ์เฉพาะ
บ่ บ่ได้ลอกไปเลย
ต้มปลาเหมือน
ตรงนี้มันอยู่ไกลโพนเนาะ
บอก ถามว่าลอกเคินบ่ดิ ว่ามันกลับเผลอ ท้องมัน
แต่ต้มนี่ย่างคักเลยครับ น้ำซุปนี่
มันถึงเครื่องเด้
มันดี
อืม
เฮ้ย <laughs> เห็ดใบกะเพราใส่นำนะ
อันนี้เราก็เอาหนังท้องมันเนาะ มาหมก
อันนั้นมันแซ่บ ไหนพ่อเขาบ่จงไว้ให้อีแม่หมกใส่อันนั้นให้กิน
มกเสือพละลูก
หน่อไม้
โอ้มกหน่อไม้เสือปลาสวาย
สูตรบ้านพุ่มศรีสะเกษ
คุยเอาพี่น้องแกมังดาก็ได้
มันสิมันเข้ากันเดะเนาะ
คันก็ว่าแซ่บแล้วซากินบ่เป็น
อืม แจ่มแมงดาใส่บักกอกอะ
มันแซ่บ
ได้อีกรสชาติหนึ่งเด้ครับ
บ่พื้นบักกอกบ่จ้ำอยู่ในตำซะยำฮอดเปียก <laughs> เอามาฟรีซไว้ให้เด้อแม่ปีนี้
มาเกาะมาลูก
อือ ซายออกลูกมาก็ให้ซายได้กินนำหมู่แหน่
มันบ่แซ่บติ
ตำแจ่วได้ เอ้ามันแซ่บบ่แซ่บมันก็บ่มีทางเลือกแม่ แม่สิเฮ็ดจั่งใด
เอามาปิดไปก็ได้มันพอได้อยู่
เอาอยู่เลย
ซื้อเอา
โอ้เฮาท้าอยู่ครับมกอันปานสวายก็ได้ครับกับต้มหูมัน
แต่น้ำอัน ยายใส่ 10บาทถุงบางอย่าง
หือ
แต่ว่ามกตับมัน
นาทามเรา
มีจะปันเลยครับพี่น้อง
น่าทำบ่เป็นเด้อปีนี้
เอ้า
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ มาครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
โตแล้วหมด
อย่างโกยเฮาหดตาแล้วเลี้ยวเบิ่งเป็นฟังๆเอาเลยล่ะลูก